อ่ะ สวัสดีครับ มาเจอกับผมอีกแล้วนะครับ กับ Tank Studio นะครับ วันนี้เนี่ยผมจะมาสอนเพื่อนๆเนี่ยเขียนนะครับคำบอกรักหรือตัวอักษรหรือการ์ดหรือนามบัตรอะไรก็แล้วแต่นะครับ จะออกแบบมาในรูปแบบของ GUI ที่เป็นลักษณะเป็น Button หรือปุ่มนะครับ คือเพื่อนบางคนเนี่ยผมเข้าใจว่าอาจจะต้องการออกแบบอะไรที่มันแปลกแหวกแนวนะครับ กว่าคนทั่วไปเนี่ยเพราะฉะนั้นวันนี้ผมก็มีมาแนะนำเหมือนกันนะครับ ก็คือใช้ Python นะครับ คลิปผมทำอันนี้จะเป็นคลิปที่สามนะครับทำมาสองคลิปแล้วนะครับ การติดตั้ง Python ไม่ยากนะครับ ขอโทษนิดนึง Python ที่ผมใช้เป็น Python เวอร์ชัน สามจุดสี่สี่ นะครับ เพราะว่าเวอร์ชัน สามจุดสี่สี่ เนี่ยจะมี Tkinter นะครับ ติดมาให้อยู่แล้วนะครับ เราไม่ต้องไปโหลดเพิ่ม อ่ะ มาเข้าเรื่องกันเลยนะครับ วันนี้จะมาสอนสร้างนะครับ อย่างแรกนะครับ เพื่อนๆนะครับจำได้ไหมครับว่าต้องเขียนอะไรก่อนเอ่ย อ่ะ เดี๋ยวนะครับ อ่า ครับ ครับ อย่างแรกเลยนะครับ โอ้ย F R O อ้าว โทษนะครับ ขออภัยฮะ F R O M นะครับ Tinker นะครับ พิมพ์ไหมครับ Tinker import นะครับ คือเป็นการ import module ของ Tinker เข้ามานะครับผม เนื่องจากว่าเวลาที่เราจะทำการเขียนโปรแกรมทุกครั้งเนี่ยต้อง import นะฮะ กินน้ำครับ คอแห้ง อ่ะ root นะครับ ต้องมี root นะครับ root คือเป็นภาษาของโปรแกรมในการเรียกใช้ Tinker นะครับ top frame นะครับ เป็น frame นะครับผม สร้าง frame F R A M E นะครับ วงเล็บ root นะครับผม เป็นรากของมันนะครับผม แล้วก็เป็นแพ็กกันไหมครับ คือการเอ่อห่อปกให้มันนั่นเองที่ผมพูดในคลิปที่แล้วนะครับผม dot pack นะครับสำหรับใครที่เพิ่งมาเขียน Python ตามผมเนี่ย ก็บางคนเนี่ยไม่รู้ว่ามันหมายความว่าอะไรตัว syntax แต่ละตัวนะครับ ก็ไม่ต้องตกใจไปนะครับ คือให้ learn by doing แล้วกันครับ ไม่ต้องไปท่องไม่ต้องไปอะไรนะครับ เรียนแบบเข้าใจนะครับ เดี๋ยวจะเป็นเองนะครับว่าต้องเขียนอะไรในการจะสร้างอะไรนะครับ การจะสร้างปุ่มต่อไปนะครับ bottom F R A M E ครับผม F R A M E วงเล็บ root ครับ วงเล็บปิด อ่า bottom frame นะครับ bottom frame เขียนเป็นไหมครับ bottom frame F R A M E เหมือนกันครับผม dot P A C K R pack dot sid side bottom นะครับ คือให้มันอยู่ด้านล่าง คือเป็นซ้ายลงมานะฮะเรียงกันมาเป็นซ้าย bottom นะครับ bottom คือด้านล่างนะครับ เป็นตัวใหญ่นะ อ่า ซ้าย bottom นะครับ คือจุดประสงค์ที่ผมทำวิดีโออย่างนี้คือแบบสำหรับคนที่เขาอาจจะไม่ค่อยเก่ง coding นะครับ รวมตัวรวมถึงตัวผมเองเนี่ย แต่ว่าจะเป็นสายแนวประยุกต์ คือจะไม่ได้เรียนทั้งหมดว่า syntax แต่ละ syntax เนี่ยคืออะไร แต่จะเน้นเรียนเจาะลึกเป็นโปรเจกต์ที่เราต้องการจะทำนะครับ B U T T O N ครับ button ที่หนึ่งนะครับ ปุ่มที่หนึ่งนั่นเองนะครับ B U T T O N top frame นะครับผม ให้มี top frame ด้วย เป็นการสร้างเฟรมเป็นกรอบออกมานะครับผม คือการสร้างปุ่มนะครับ text นะครับผม text ก็คือข้อความนะครับจำคลิปที่แล้วได้นะครับ text คือข้อความของเรานะครับ สมมุตินะครับ จะบอกให้เป็นเอ่อผมละกันครับ แล้วก็ต้องมี comma นะครับผม ตามด้วย fg นะครับ สมมุติให้เป็นสีแดงแล้วกัน ก็เป็น red red นะครับผม วงเล็บปิด อ่า เหมือนกันครับ ก๊อปวางก็ได้นะครับ control เอ่อ ถ้าไม่อยากถ้าอยากให้มันเร็วเงี้ยก็ตรงนี้ก็ได้ครับ control C นะครับ control V วางลงไปนะครับผม แล้วก็เปลี่ยนเลขนะครับ จากหนึ่งเป็นสองนะครับผม อ่า แล้วก็เปลี่ยนตรงนี้ครับ ผมรัก อ้าว ภาษาต่างดาวต่างกันรัก อ่ะ เราอยากใช้สีสมมุตินะครับ ใช้เป็นสีฟ้าแล้วกัน ก็เป็น blue ไปเลยนะครับ เป็นภาษาอังกฤษไปเลย อ่า นะครับ ภาษา Python เนี่ยจะโครงสร้างเหมือนภาษามนุษย์นะครับ เขียนง่ายไม่ยากนะครับ เรียนง่ายด้วย ฟรีต่างหากนะครับ เป็น Open Source อีก โอ้โห สุดยอด อ่า button ที่สามนะครับ ผมรักคุณ อ่า เป็นสีเขียวแล้วกันครับ G R เพื่อนๆจะเอาเป็นสีอื่นก็ได้นะครับ อาจจะคิดเป็น purple orange ก็ได้นะ แล้วแต่ แต่นี่ผมเป็นคลิปตัวอย่างก่อนแล้วกันนะครับ Button ที่สี่นะครับ ค่อยๆเรียนไปด้วยกันนะครับ ผมเองก็เรียนมาได้พักหนึ่งนะครับ ก็พอจะประยุกต์เป็นบ้าง แต่ไม่ได้ขนาดว่าจะเป็นเชี่ยวชาญมากๆ ไม้ๆนะครับ <laughs> คือทำเพราะชอบทำเพราะสนุกเลยมาสอนแบ่งปันความรู้กันนะครับ อ่า F R A M E ครับ ก็พอจำได้บ้าง มีอะไรที่จำจำไม่ได้ก็ช่วยช่วยกันนะครับ text นะครับ ข้อความ อ่า bottom frame นะครับ ก็คืออันนี้จะให้มันอยู่ข้างล่าง bottom อยู่ข้างล่างนะครับ text เท่ากับ อ่า เป็นจังเลยแล้วกัน จะได้ผมรักคุณจังเลยนะครับ อ่า fg top frame f button c นะครับผม button ไม่ใช่ ไม่ใช่ button สี่นะครับ text ที่สี่นะครับผม button frame นะครับ แล้วก็ตามด้วย comma นะครับผม fg ก็คือสีตัวอักษรของเรานะครับ อันนี้เอาเป็นสีม่วงแล้วกัน purple ภาษาอังกฤษนะครับ อ่า ต่อมาก็สร้าง pack นะครับ อย่างที่บอกไปครั้งที่แล้วคือ อย่าง top frame ก็จะมี frame root ใช่ไหมครับ แล้วก็เป็น pack bottom frame ก็เป็น frame root ก็มี pack pack ก็คือเหมือนกับเราห่อกล่องนะครับ เปิดกล่อง เราเปิดกล่องขึ้นมา เราใส่ของขึ้นไปเราก็ต้องแพ็คแพ็คกล่อง เปิดของใส่กล่อง เปิดของเอาของใส่ก็แพ็คกล่องนะครับ เหมือนกัน อันนี้เราเปิดเราเปิดกล่องกำลังเอาของใส่ซึ่งคือ button เราก็ต้องมีแพ็คปิดกล่องมันด้วยนะครับ จะได้ให้โปรแกรมรันได้นะครับ Button หนึ่งนะครับ pack pack นะครับผม ถ้าอยากให้เร็วก็ตามปุ่มเลยครับ อ่ะ Ctrl V Ctrl V Ctrl V นะครับ มีสี่ปุ่มก็เอาสี่ปุ่มนะ แต่ถ้ามีมากกว่านี้ก็ทำได้ครับ จะเป็นสิบ สิบกว่าปุ่มก็ได้ทำตามนี้เลยนะฮะ ก็คือก็เรียง ก็จะเพิ่มเป็น button button แล้วก็เพิ่มเป็นแพ็คเข้ามาก็ได้ครับผม สองนะครับ สาม สี่ นะครับ แล้วก็ปิดท้ายด้วยนะครับ เป็นกดเลยนะครับ root main loop นะครับ เขียนยังไง เขียนเป็นไหมนะครับผม root main loop นะครับ อ่า แล้วก็กด เอฟ ห้า run ครับ เซฟที่ไหนก็เซฟไปเลย เห็นไหมฮะ เราก็จะได้ เอ่อ GUI โผล่มาแล้วนะครับ ผมรักคุณ เห็นไหมครับ เห็นไหมฮะ แต่เวลาเราขยายเนี่ย ถ้าเพื่อนๆสังเกตนะครับ จะพบว่าจังเลยเนี่ย จะอยู่ข้างล่างสุด เพราะว่าเราไปเขียนว่าเป็น bottom frame นะครับ bottom frame ก็คือเมื่อเราขยายเนี่ย ให้มันอยู่ด้านล่าง สมมุติถ้าเราให้มันเป็น top frame ล่ะ เรามาลองเรามาลองกันนะครับ R A เอ้ย F R A M E อ่า ลองดู อ่า เห็นไหมครับ มันก็จะอยู่ top ละ ทีนี้เวลาเราขยายแค่ไหนเนี่ย มันก็ไอตัวนี้จะไม่ลงมาละนะครับผม เห็นไหมฮะ ก็จะอยู่ด้วยกันเป็นสามสหายเลยนะครับ อ่าเราลองก็ได้ บางคนบอกว่าเฮ้ย ไม่ชอบ bottom อ่ะ เอาลองเอาเป็น middle ได้ไหม ผมไม่เคยลอง middle นะ เรามาลองด้วยกันนะครับ ถ้า error ก็ช่วยกันนะครับ อ่ะ เออเอาเป็น middle ไหม ลองดู จะได้ป่ะนะ middle อ่า ไม่ได้ซะงั้นนะครับ อ๋อ middle frame ไม่มีนะครับ คืออาจจะเขียนผิดนะฮะ อาจจะต้องเป็น ผมลองแป๊บนึงนะ อาจจะเอาเป็น left สิ มีไหม เขามีกับเคยมีได้หรือเปล่า อ่า ไม่ได้เหมือนกัน ก็แสดงว่าตำแหน่งดังกล่าวเนี่ยไม่มีในในภาษา Python นะครับ เราต้องเขียนตามภาษา Python เท่านั้นนะครับ ในที่นี้ก็ขอเป็น top frame ไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาสอนเพิ่มแล้วกันว่า ถ้าจะให้อยู่ตรงกลางอะไรเงี้ยทำยังไงนะครับ อ่า ปิดไว้ก่อนนะ อ่า ได้แล้วครับ อ่า ผมรักคุณจังเลย เห็นไหมครับ <laughs> ผมรักคุณจังก็เปลี่ยนได้นะฮะ ถ้าเพื่อนๆอยากเปลี่ยนข้อความนะครับ มาที่ text พิมพ์ลงไปเลยนะครับ เปลี่ยนสีคือ เอฟ จี นะครับ red blue green ก็ว่าไปสมมติ อ่ะ เอ่อ เอาเป็น เธอ อ่า ก็ได้เธอรักคุณจังเลยนะครับ ไม่ยากนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ หวังว่าจะได้ประโยชน์กันนะครับ ฝากรายการผมด้วยนะครับ ฝากยังไงก็ถ้าชอบก็ subscribe ได้ติดตามได้นะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ